คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการออกรหัส Sat Code เอส เอ ที ย่อมาจาก Situation Awareness Team ทุกครั้งที่เราส่ง Specimen Swab สำหรับจะตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่เราจะส่งก่อนที่เราจะ swab ทุกครั้งนะคะ น้องๆจะต้องออกรหัส Sat Code ก่อนทุกครั้ง วิธีการเดี๋ยวพี่จะมาสอนในคลิปนี้นะคะ Sat Code เนี่ยเปรียบเสมือน เอช เอ็น ประจำตัวผู้ป่วยที่ใช้ติดตามผลในกรณีที่ส่งตรวจเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ แล้วก็จะมีผลในการคิดค่าบริการด้วยนะคะ ทุกครั้งก่อนที่น้องจะทำการคิดตังค์น้องจะต้องออกรหัส Sat Code ก่อน และเอารหัสนี้นะคะ เข้าไปกรอกในข้อมูล อี เอ็ม อาร์ Soft ค่ะ ในประวัติของผู้ป่วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะทำไม่ยากค่ะ ใช้เวลาทำไม่เกิน ห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ การออก Sat Code นะคะ จะออกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น หนึ่งคนออกหนึ่งครั้งนะคะ ก็เหมือนกับ เอช เอ็น โรงพยาบาลของเรานั่นแหละค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ พี่อีฟแนะนำให้ทำในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก แต่สามารถทำในสมาร์ทโฟนได้ แต่ขบวนการสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ complete นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเริ่มทำยังไงนะคะ เริ่มจากที่กดเข้าไปในลิงก์ของกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค เดี๋ยวพี่อีฟจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้ค่ะ จะเป็นให้เราใส่ username และ password ของโรงพยาบาลนะคะ เราก็กรอกเลยค่ะ username และ password นี้นะคะ จะเป็นเฉพาะของแต่ละโรงพยาบาลค่ะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล็อกอินเข้าไปเลยค่ะ เมื่อน้องๆล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ หน้าต่อไปที่น้องๆจะเจอก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ สีเขียวเนี่ยจะเป็นลงทะเบียนออกโค้ดผู้ป่วยใหม่ในกรณีที่ยังไม่มีโค้ดของเราก็จะกดอันนี้นะคะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนออกโค้ดผู้ที่สัมผัสใหม่ กรณีที่ยังไม่ได้ออกโค้ดนะคะ ของเราเป็นผู้ป่วยก็ให้กดตรงสีเขียวข้างบนค่ะ ถ้าในกรณีขณะที่น้องจะออก Sat Code นะคะ เป็นช่วงที่อินเทอร์เน็ตของเรามีปัญหาเนี่ย น้องๆก็สามารถที่จะขอเป็นรหัส manual จาก ไอ ซี ได้นะคะ สามารถโทรไปแจ้งที่ ไอ ซี ได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่พี่อีฟมาทำย้อนหลังค่ะ ก็ต้องออกเป็น Sat Code แบบ manual ไปก่อนนะคะ มันจะมีเลขหลายหลายหลักมากเลย ซึ่งเลขตัวนี้นะคะ ก็จะเขาจะแสดงถึงโรงพยาบาล วันและเวลาของผู้มารับบริการนะคะ ว่าวันเวลาผู้มารับบริการเนี่ยเป็นช่วงวันไหน ช่วงช่วงวันเวลาไหนเพื่อที่ว่าการตามรอยโรคเนี่ยจะได้ตามได้ถูกนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเขาก็จะให้ใส่ชื่อ โดยไม่มีคำนำหน้านะคะ น้องๆก็พิมพ์ชื่อของคนไข้ไปเลย นามสกุล ตรงที่มีดาวดาวสีแดงเนี่ยต้องกรอกให้หมดทุกขั้นตอนเลยนะคะ เคสนี้นะคะพี่อีฟลองทำในสมาร์ทโฟนดูก็สามารถทำได้ค่ะ เคสนี้เป็นเคสที่พี่อีฟทำย้อนหลังนะคะ พอดีว่าเป็นเคสที่เป็นเคสแรกที่ทาง โอ พี ดี อ่ะได้เริ่มทำการเก็บ swab ก็เลยต้องขอรหัสย้อนหลังค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มาใส่หมายเลขบัตรประชาชนของผู้มารับบริการค่ะ ซึ่งเออถ้าเป็นถ้าเป็นต่างชาตินะคะ ก็จะให้ใส่เป็นพาสปอร์ตช่องด้านล่าง แต่ด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยนะคะ ก็ให้ใส่หมายเลข เอช เอ็น ของโรงพยาบาลค่ะสำหรับประชาชนไทยนะคะ ที่มีเลข สิบสาม หลักเนี่ย รัฐบาลสามารถให้เบิกได้หนึ่งครั้งค่ะ ตามด้วยเพศนะคะ แล้วก็อายุต่อจากนั้นนะคะ ก็จะมาสิทธิ์การรักษาค่ะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ เคสนี้เป็นสิทธิ์สิทธิประกันสังคมค่ะ แล้วก็ใส่อย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์ของผู้มารับบริการให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาลงขั้นตอนต่อไปก็เป็นการลงสัญชาติ แล้วก็มีอาชีพนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆทำในสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะค่อนข้างบีบ ซึ่งมันจะไม่สามารถที่จะขยายได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาลงในส่วนของที่อยู่ขณะที่ผู้มารับบริการป่วยนะคะ ซึ่งในการลงหา Sat Code เนี่ยตอนนี้นะคะมีสองกรณีก็คือกรณีแรกที่ผู้มารับบริการเสี่ยงต่อการเป็น พี ยู ไอ กรณีที่สองนะคะ ตอนนี้ซึ่งเราก็ต้องทำกันในกรณีที่เตรียม Pre-op ค่ะ อย่างที่พี่อีฟได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ รัฐบาลเนี่ยให้สิทธิ์เบิกได้ฟรีหนึ่งครั้งแรก แต่ในกรณีที่ผู้มารับบริการเนี่ยต้องสวอปเป็นครั้งที่สองเนี่ยทางโรงพยาบาลต้องยื่นอุทธรณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆเจอผู้มารับบริการที่ทำสวอปครั้งที่สองเนี่ยให้น้องแจ้ง ไอ ซี ด้วยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะมาลงรหัสเอ่อภาษาอังกฤษตัวแรกชื่อตัวแรกของผู้มารับบริการค่ะ ตามด้วยนามสกุลตัวแรกนะคะ ซึ่งเขาจะเอาเอ่ออักษรตัวแรกอันนี้ค่ะ เอามาทำเป็นโค้ดนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เอช เอ็น ของผู้มารับบริการเมื่อเรากรอกเสร็จแล้ว เราก็กดส่งข้อมูลค่ะ เมื่อน้องๆกดส่งข้อมูลไปแล้วนะคะ หน้าต่อไปที่น้องๆจะเจอก็คืออาการสำคัญค่ะ ให้กรอกตามหัวข้อดังต่อไปนี้เลยนะคะ ข้อแรกนะคะ กรณีที่มีอาการป่วยโปรดระบุวันเวลาที่เริ่มป่วยแต่ของเราเนี่ยเป็นการ Pre-op นะคะ ก็ข้ามข้อนี้ไปเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คนไข้มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไหมของเราไม่มีนะคะ เพราะว่าเราเตรียม Pre-op ค่ะ อันนี้ก็เราก็จะใส่ตามหัวข้อเลยนะคะ มีไม่มีเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ส่งข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นการประวัติเสี่ยงค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นการซักประวัติเสี่ยงค่ะ ซึ่งของเราเนี่ยเป็นการเตรียม Pre-op ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีนะคะ เราก็ติ๊กไปเลยค่ะว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ จะมีการถามในเรื่องของอาชีพการสัมผัสผู้ป่วย หรือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ไหมนะคะ ถึงประวัติในการไปสถานที่ชุมชนเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดส่งข้อมูลไปเลยค่ะ เมื่อส่งข้อมูลไปแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ ความเห็นของแพทย์และผลปฏิบัติการนะคะ ในส่วนนี้จะเริ่มเกี่ยวกับเราแล้วค่ะ ข้อหนึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะคะ แต่ข้อสองค่ะ เป็นผู้ป่วยที่แพทย์ต้องการตรวจก่อนผ่าตัด ข้อนี้ให้ติ๊กว่าใช่นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ มีผลตรวจโควิด เราก็ติ๊กว่าไม่ใช่นะคะ ข้อที่สี่ก็ติ๊กว่าไม่ใช่แล้วเราก็ส่งข้อมูลค่ะ เมื่อเราส่งข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาหน้านี้ค่ะ ข้อมูลผู้ป่วยถูกบันทึกไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นหมายเลข Sat Code ของผู้มารับบริการ ซึ่งจะมีเป็นจำนวนหลายตัวมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ เราก็จะมากดเจอหน้านี้ค่ะ และเราก็กดต่อไปนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกชื่อโรงพยาบาลค่ะ กดเข้าไปนะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จะอยู่ล่างๆเลยค่ะ ให้สังเกตเลยนะคะว่าจะผ่านโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปก่อนค่ะ ของเราจะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล พุทธโสธรค่ะ เห็นไหมคะ บริเวณตรงนี้เมื่อเรากดเข้าไปแล้ว ก็ให้กดส่งตัวอย่างจริงๆ แล้วบริเวณด้านขวามือนะคะสำหรับน้องๆที่ทำในคอมพิวเตอร์ พี ซี เนี่ยเขาจะมีให้ติ๊กว่า specimen เนี่ยมาจากไหน แต่ในกรณีที่ทำในสมาร์ทโฟนเนี่ยเราจะไม่สามารถติ๊กได้นะคะ ทีนี้ทางห้องแลบเนี่ยก็ต้องเข้าไปแก้ไข specimen ของเรานะคะ ซึ่งบางครั้งถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยทำในสมาร์ทโฟน สามารถที่จะโทรไปบอกห้องแลบได้ว่าให้ห้องแลบเนี่ยช่วยแก้เอ่อแก้ไขอะค่ะ ไอ้ตรง specimen ด้านขวามือด้วยนะคะ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆ ถือว่าน้องๆ เนี่ยได้ทำขั้นตอนขบวนการของการออก Sat Code รวมถึงการส่งทางห้องปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูค่ะว่าสิ่งที่เราส่งไปนั้นน่ะส่งไปเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะคะ ก็ให้น้องๆออกจากระบบแล้วก็เข้าไปในระบบใหม่อีกครั้งค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็ใส่ username password เหมือนเดิมเลย เพื่อที่เราจะทำการเข้าไปเช็คข้อมูลนะคะ ว่าเราน่ะได้ลง complete ไว้หรือเปล่า เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้ ก็ให้น้องๆเลื่อนขึ้นมาจนถึงตัวนี้ค่ะ ดู list แก้ไขข้อมูลผู้ป่วยที่ผ่านเกณฑ์แล้วนะคะ กรณีที่มีโค้ดแล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่ username password อีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาดูเลขรหัส แล้วเราก็มาเช็คกดตรงนี้นะคะ ก็มาดูว่า เออตรงไหมชื่อสกุลตรงไหมสถานะตรงไหม และก็ให้น้องๆนะคะ Copy ตรงรหัส Sat Code ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอามาวางเพื่อค้นหา Sat Code Number ค่ะ เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้น้องๆกดตรงสีฟ้าที่มีคำว่าส่งค่ะ เมื่อกดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการค้นหา Sat Code ของเราค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการ double check อีกทีนึงนะคะว่าที่เราได้ทำไปตั้งแต่ต้นเนี่ย มัน complete หรือเปล่าค่ะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามที่แผนก ไอ ซี ได้นะคะ เมื่อออกรหัสเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมลง Level ทู ด้วยนะคะ